นี่ไง หมดเลย เผลอไปเอาหม้อทหารไปล้างนี่ นี่ นี่ตัวใหญ่เลยนี่ หมดข้าวสารถุงหนึ่งนี่ นี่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  เล่นผมไปถุงหนึ่งนี่ นี่อะไรกันเนี่ย ฮะ เฮ้ย ตัวนี้เอาจริงเว้ยตัวนี้เอาจริง ตัวนี้เอาจริง ไปเลย เฮ้ยลิงเอาจริงเว้ย ยังโหดอ่ะเดี๋ยว ลุยเข้าเต็นท์อีกแล้ว จะอยู่กันไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย จะอยู่กันไม่ได้แล้วมั้ง เผลอไม่ได้เลยลั่นเลย นั่นนั่น ผมจะโดนลื้อเต็นท์เหรอวะ ผมก็เดินตามหาข้าวอยู่ไปไหนไปไหนก็ว่าอยู่เอ๊ะมันมากินอะไรจิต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 เนี่ยเก็บกินกำลังเก็บกินเลย แล้วเล่นมันไม่ได้ด้วยนะสู้ด้วยนะ ผมจะบอกให้ตัวนี้จ่าฝูงด้วย ตัวนี้จ่าฝูงด้วยเนี่ย เดี๋ยวผมต้อง จัดการท่าหน่อยแล้ว ตีให้ตูดแดงเลย มา หนีกันหมดแล้วนี่คน คืนเต็มลานเนี่ย เช้ามาหายหมดแล้วเนี่ยคนไม่อยู่แล้ว
ถ้าคุณไลฟ์สดนะแล้วออกเลยนะการันตี
ไม่ไหวดิ
มันเล่นไถหลังปุ๊บมันมาปั๊บ
โน่น โน่นไปรื้อขยะเขาแล้วนั่นไปรื้อถังกันนั่น ผมก็ว่ามันคุยอะไรเจียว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  ไหนได้ แต่จริงๆ อยู่กันสงบเลยทีนี้ อยู่กันนิ่งเลยทีนี้นี่ เมื่อคืนนี่เต็มนี่เลยคนกลางนอน เช้ามาหนีกันหมดอยู่ไม่ไหวสู้ไม่ไหวเผลอไม่ได้ นี่จิ๊ผมก็ว่าอะไรวะ เก็บกินเนียนเด้เนียนเนี่ยเล่นข้าวหอมด้วยนี่ นี่ เล่นข้าวหอมผมด้วยนี่ ไหนไอ้นั่นจะเข้าอีกจะเข้าเต็นท์เนี้ย แล้วลูก เผลอไม่ได้เลยเฮ้ย มาตีตูดลายเลยมา เนี่ย มา ไม่นู่นคาบอะไรไปแล้วนู่น คาบอะไรถุงขยะไปแล้วน่ะ นั่น พังมันพังโรงขยะแล้วน่ะ ร้ายจริงๆเหอะนี่ล่าสุดพี่เจ้าหน้าที่มาจัดการแล้วครับ <laughs> เป็นไงบ้างพี่
อย่างดื้อเลยครับ
เล่นของผมไปนุ่น ไม่ไรเราบุกรุกเขา แบ่งๆกัน